ขวาสองตัวเลย เต็มข้อ
One enemy remaining.
คอมผมมันไม่รันอะไอ ซี พี ยู ไอเนี่ยการ์ดจอรันปกติแต่ ซี พี ยู การ์ดจอมันไม่รันให้
ลองลองดู ไอ้ชุดสวิตช์ ชุดนี้ยังคลิปสวิตช์อ่ะเป็นคลิปหลอดไฟอ่ะจะถ่ายให้ดูเคยเป็นอยู่
เพราะว่าของผมมัน เอ เอ็ม ดี ใช่ไหมแล้วผมก็ใส่การ์ดจอค่ายแดงด้วยนะ
มีไอ้นี่ป่ะมีพัดลมระบายความร้อนป่ะ
มีอยู่
เออนั่นแหละไอ้ตัวเนี้ยแหละปัญหาเลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ชุดสวิตช์มันชอบชอบชอบมีปัญหาแบบว่าหลวมอะไรเงี้ยขามันหลวมขามันไม่ชนกับบอร์ดอ่ะ เป็นอยู่ช่วงแรกๆอ่ะที่ซื้อมาใหม่ๆอะ
แต่คือ ซี พียูซี
ขาไม่ถึง
พี ยู รันปกติแต่การ์ดจอ ซี พี ยู อ่ะการ์ดจอที่มาในตัว ซี พี ยู อะมันไม่รัน
อ่า
เออนั่นแหละประเด็น
ลอง ลองถอดเสียบใหม่ ดูดูให้หน่อยเล่นเกมอยู่
บิตไม่โผล่นะ ไม่มิด มันน่าจะแท็ก A ฮ่า ทำไมมันวอลแบบนี้วะ
เป้ง <laughs>
ที่มันวอลแปลกๆวะ
เออมันวอลมันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คขวาสุดก่อนไหม
Here.
วอลแปลกๆสายใกล้เลย
อยู่เว้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ย หนึ่งวันหนึ่งนะ ขวามีด้วย ไอ้มิดวันได้ป่าวะ เข้าป่ะ
เข้าได้ แต่เรารู้แล้วว่าตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
จะไปตอบ
Spike down A.
โอ้ยอื้อหือเย็ดเค
เออ
อืมทีนี้มันไปบีไอสัตว์
บีเหรอ
อืมมันจะไปบีเดี๋ยวผมเล่นในนี่ก็ได้
เดี๋ยวบี เออเลิกก็ได้ เลิกหรือรักนะเขาเรียกอะ
เลิกเขาเรียกเลิก
เออไปเลิกก็ได้เดี๋ยวเปิดไฟให้
จริงๆผมน่าจะเอายูรุมา มิดไม่โผล่นะ
อุ้ย
Here.
วันมาซาววันมาซาวไซเฟอร์โคเวอร์ไซเฟอร์ไซเฟอร์
Enemy kill.
เฮ้ย เหี้ยกับตาย
มาร์เก็ตหนึ่ง ไม่ต้องรีบโผล่ก็ได้
เกือบตายอ่ะ
ระวังทางพี่นะทางพี่ประตูเพื่อนปิดละ ผมดูแฟง เฮ้ยมาแล้วนะ
One enemy remaining.
เสกไม่รู้ว่ะพี่แฟงปะวะ
ไม่เห็นเลยว่ะดูนะ
แต่ล่าสุดเสกมันก็ยังเล่นอยู่นะ ปิงไม่ขยับเอ้า
ไปแล้ว เว้ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยกระตุกเมื่อกี้
เฮ้ย
สะดุ้งเลย
เลน่าแม่งเอาปืนมาให้ผมว่ะ
โอ้
Okay. 가자. Keep this momentum.
<laughs> แม่งกระโดดมันมันกระโดดไม่เช็คตายเลยอะเลน่า
โหเมื่อกี้ใจเสียเลยอะ โอ้เมื่อกี้ใจเสียเลยใช่ไหมง เมื่อกี้กระตุกอยู่ดีเน็ตกระตุกเฉยสะดุ้งเลย
กิโกะแม่งโชว์คมว่ะพี่ผมเดินเข้าไปผมสแนปสแนปทีเดียวแม่งเป้งเข้าหัวผมเลย
อืม
ซื้อก่อนใหญ่ก็ได้นะพี่
ไม่ทันละ
มาเก็ตไม่โผล่เลยว่ะ
เฮ้ย
Here.
เศร้าที
เบนโดรน
ที เอ วัน ที เอ วัน ลาสมิช อ่าเลน่าลาสมิช
อืมไม่ตายเฮีย สวย โอโอเมนไม่มีสโมองแล้ว โอ้โห
Reloading.
เข้ายากเข้ายากเข้ายากมันมาหมดแล้ว โรเทตไหม
โรเทตโรเทตโรเทต
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวดูมีแท็ก
มิดอะมีมิดอะมีเลน่าล่าสุด เลน่าเกโกะชอบอยู่มิดเมื่อกี้มันมีเสียงใน A ตัวหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่า มาจากไหน เสียวโซว่าว่ะพี่โซว่าแม่งเดินคนเดียวอะ เฮ้ย ที เอ ที เอ
Thirty seconds left.
มีตัวหลุดมาตัวหนึ่งเว้ยได้ยินเสียงแล้ว
อืม
One enemy remaining.
ตาย ตาย
ไม่ ไปพี่ผมจะขึ้นโกนี้
ปืนยังไม่หล่นเลยว่ะซื้อใหม่ดีวะ
ซื้อดิซื้อ เพราะตอนนี้ตอนนี้มัน
ซื้อเลยใช่ไหม
full buy เหมือนกันพี่ดูเงินไปดิตอนนี้เงินมัน full buy
Take out their healer.
ปัง ปัง
Scanning ahead.
วอลว่ะ
หลอกหลอกหลอกจัด
มาเล่นบน wall มาเล่นบน wall
ปัง
under wall under wall
There.
ไม่ออกวะ
Reload.
ยังอยู่นะ
ไปดีกว่า
Reload.
ไปดีกว่า เฮ้ย
ฮัลโหล ไม่มีใครช่วยยิงเลยหรือ
ตกใจเลยเฮียวิ่งมาไม่ทัน
กระสุนหมดแล้ว
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง รับไปเลยไปเลยไปเลย
Right here.
go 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 go
เฮียงงเลยเพื่อนแต่แนบกลับไปทั้งหมดเลยไม่มี ใครช่วยยิงเลยสักคนหนึ่ง
Thirty seconds left.
ลามิดสามิดสามิด เวลาไม่ทันแล้ว
เฮ้ยไม่ทันแล้วน่ะ
no time bro
Ten seconds left.
ไม่ทันแล้ว
เหี้ย
no time no time save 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 inside save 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 cut
ทันเหรอวะ ไม่ทัน
สวยอยู่สวยอยู่เราตัดได้สอง
We get a pick, we move in.
ตัดไปสามแล้ว
Got it?
มันตัดเราหนึ่งเอง
อืมไม่ทัน
ใช่ ยิงไม่โดนว่ะพี่วันนี้แต่ยิงไม่โดนเลยอะ
ค่อยไปค่อยไปค่อยไป ต้องเข้ามีคนหนึ่งว่ะเดี๋ยวเข้ามีให้ก็ได้
ผมเข้าให้ได้พี่
หรือว่า อ่าไอ้เข้าเลยนะเดี๋ยวไปยืนหน้า งั้นต้องเข้า
เพราะ skill skill blind skill blind พี่สำคัญกว่า skill blind พี่มันปิดปิดได้ทั้ง
โอเค
map
ปัง
มาดิเก๊โก
ปัง
มาดิ ให้คมกูไม่ใช่เหรอมาดิ โพดีโพดี อืม
Stay down.
เฮน่าตายผมเจ็บนะผมเจ็บผมเหลือสามสิบมิดเล่นไม่ได้พี่
ปัง
ผมเดินไม่ได้ ถ้าเข้าเข้าได้ผมแดนแล้วผมไปกับสโมก
มาแล้วกูวิ่งแล้ว
ฟินิกหลังฟินิกวอลฟินิกวอล
โอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยไม่เห็น
โอ้โห
sorry sorry sorry
ไซเฟอร์ฟินิกไซเฟอร์ ลูก map
Last player standing.
บอกอยู่ให้ดู map โอ้โห
Spike down A.
สแกนติดหัวมันอะ
One enemy remaining.
สวย ไหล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  ขวาขวา
ได้
ว้าว
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะพี่ขอบคุณ
ไลท์ไม่รู้ไอ้เหี้ยบอกขวาถึงรู้ <laughs> สัตว์เอ้ย
เออ
ผมไม่ได้โอพีนะ เอ่อ อยากได้เมาส์อยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปธุระก่อน ต้องไปเคลียร์ธุระให้เสร็จให้หมดก่อน
เล่นกีตาร์เนี่ย
จะจะบวชอยู่แล้วฮะ
เล่นกีตาร์วันเนี้ย
ไปเรื่อยอะผมอะ
อืม ไอ้เหี้ยเสียงมันจะแข็งเดียวตลอดเลยยังไงวะ
มันเล่นวอลไงสโมกดาวอะ
โอ้
ผมดูมิดผมดูมิด ผมเข้าไม่ได้เลยว่ะพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วไอ้สัตว์
ไว้แล้วเชฟแฟง
Spike down A. Last player standing.
เฮ้ย
มึงมาได้มึงก็สุดอะ มาสิกู save op อะ
ไอ้โคบโลอยู่นะ
อืมผมต้องหาปืนมาพี่ เฮียจัดเลย
ไปไปไปอยู่บีก็ได้บียาววะล่ะ จะอ้อมหลังอีก
Thirty seconds left.
พี่ว่าไง
เออว่าอยู่นี่ก็ได้ มันต้องออกล่าดิปกติมันต้องออก ล่านะแรงนะ
Ten seconds left.
ฮะ
แรงนี้มันต้องออกล่านะปกติฮะ
มันไม่
แรงเสมอปะ
เออ
เหี้ยไม่เงียบกริบเลยสัตว์
เว้ย ไม่มาเลยนะเฮีย
นั่นแน่แน่
Saving.
คือประเด็นอะเพื่อนเข้าใส่กันอะเราเข้าสวยเว้ยพี่ผมเห็นแล้วแต่แม่งไม่เช็ค
Here.
อืม
เนี่ย
เออแม่งโอ้โห
มันต้องเช็คด
ที่วิ่งเข้ามาอ่ะปุ๊บิปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันมันไม่มันไม่ยิงนะเว้ยพอพอแม่งยิงเพื่อนตายกูผันมาแม่งยิงเลยปุ่มกูร่วงเลย ไม่ใช่หรอกตอนแรกตัวว่ามันมันบินเช็คแล้วไงก็ไว้ใจไงเอ้ยไม่มีแล้วแหละไอ้สัตว์
มันบินเช็คไม่หมดแต่ว่า
ไอ้เหี้ยร้องเลยไอ้สัตว์ อุ้ย
ผมมาดิ มาดิกลางอะมิดอะมิดโผล่มาดิ
พี่ครับผมขอสไปร์หน่อยพี่
เอ้ยเอาเข้าไปอะ
My eyes are down.
มีนะตัวนึง
There. There.
อุ้ยโดนด้วย
โดนโดนโดนตัวว่าเป็น
อุ้ยอุ้ย พร้อมเลยยัง
สามมิดวัน
เอ้ยมึงยิงกูโดนได้ไงวะ
B.
อืม ผมเอาปืนดีกว่า เข้ายากกว่าพี่ผมโคเพื่อนไม่ได้เฮ้ยบุกครับเราครับเราเรา
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
One enemy remaining. Last player standing.
อืมแม่แม่มึงชักปืนช้าจังหวะโอพีกูเนี่ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย โหดเกิน
Hurt. It's mine. And I will kill to defend it.
คิดแค่ปืนแม่งช้าสัตว์เดี๋ยวเมื่อกี้
ของจริง ของจริงของจริงของจริง
สัวสัว
พี่ครับพี่
อ่าเวลาเข้าโดนอ่ะเช็ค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 ให้หน่อยมันมันมันชอบแอบเล่นอ่ะ
เลยครับ
วอ
Scanning ahead.
ไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มีตัว
Camera taken out.
เฮ้ยหรือมีวะ
Deploying drone. Reloading.
หลังกล้องหลังกล้อง
Reloading.
เดี๋ยวไปติด
ไหนวะ
One down.
หลังกล้องไหน
เคลียร์แล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้
Spike planted.
One enemy remaining. Flawless.
ป่วยเลยล่ะไอ้น้อง
Race it to the spike site.
ด่านนี้มัน ด่านกัน อย่างน้อยเราต้องบุกไม่ได้สัก แปดเก้า win นะพี่ถึงจะสวย
ปืนลั่น
เรา eco นะเว้ยเรา eco พี่ไม่ eco ก็ half ผมไปเล่น mid
Keep up.
แต่ผมตบหลังให้ เก๊กูเจ็บนะพี่โดนไปแปดสิบ น่าจะได้ฮิวจากเสก เกโก้ลามาร์เก็ต
ไอ้ยมันไม่อยู่บีเลยเว้ย
ไม่ไม่ไม่เกโก้รอเล่นช้า
อ๋อ ผมว่าอยู่ว่ามันไม่อยู่บีเลย
แฟงเคลียร์
เลยรอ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 แฟงมันก็ได้
มันรู้มันรู้พี่มันรู้
ใช่เหรอ อยู่หน้าเองเลย
อืมไม่ได้ว่ะพี่
เยอะอะ เยอะเยอะหน้าเองเยอะเลย
One enemy remaining.
ว้า ว
ต้องนับดาบเลยอ่ะ
Aw, told you to try harder.
มันก็ช็อกแหละพี่มันไม่คิดว่าผมจะอัพดาบ
They start panic. I can feel their pulse quickening.
ไอ้กูแม่งจะวัดคม ดับวัด
I have extra money if anyone needs.
โอเมน
เข้ามิดใช่ปะเดี๋ยวมันนำมา
โอเมนไม่เอาปืน เฮ้ยเหย็ดเค เกโกวันเฮพี
To disappoint.
โกวันเทอร์ที่ชู เกโกเกโกน่าจะได้ฮิวจากเสกนะ
Take flight.
Reloading.
เสกวอล
มันบอยอีกแล้วอ่ะเฮียน่าเบื่อว่ะ
Camera taken out.
อ่า วันบ็อกออนวัน
Reload.
ซาวอย่างนี้เลยพี่เสียงเสียงเมื่อกี้ชัดเลย
ตรงไหน
ไม่ผมว่ากล่องสองกล่องคู่อ่ะกล่องเขียวข้างหน้าน่ะ
Reloading.
เฮ้ย พร้อมนะพร้อมนะ
ซาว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 
เฮ้ยถอยถอยแป๊บนึงถอยแป๊บนึง
ข้างบนตัวหนึ่งพี่
Gun here.
ในไซเยอะในไซเยอะ ไซทีไซทีไฟมินิสแกน
Revealing area. There they are.
เฮ้ยสวยสวย
โอเมนวับ
เอาเฮีย
วับเปลือง
<laughs>
วับเปลือง
เห็นไหม เห็นไหม
ตัดก็ได้นะ วินหน้าเรามีเงินซื้อปืนอยู่ตัดก็ได้
There.
เรารู้อยู่แล้วอะใต้ล่างอะ
Cutting their
ตู้ตู้ตู้พี่ตู้ขวาขวา
Thirty seconds left. Last player standing.
Down.
Spike
เฮ้ย
ซ้าย
down A.
ขวาขวาขวา
Still in sight.
heaven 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 อยู่ข้างหน้าสอง
You had your fun.
สวยสวยสวยมันใช้ ulti
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ไม่สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมันใช้ ulti
ทางว่ะ
สวยแล้วพี่โค้มันเปลืองอติฟรี
Heaven Heaven คือตรงไหนวะ
Heaven คือข้างบน
อ๋อเออถูกแล้ว แต่หนูเข้าใจผิดไง
ไม่เมื่อกี้มันมีเสียงมันมีเลน่าเล่น Heaven ไงล่าสุดอะ
เออก็เลยหันไปมอง Heaven อย่างเดียวเลย
I have extra money if anyone needs.
ไซเบอร์มา
Thanks.
เก๊กกูเล่น mid ตลอด เสียงเขาเดินแรงจัด
smoke smoke smoke
You will not kill my ally.
เฮ้ย B เข้าง่ายชิบหายเลย
B เข้าง่าย B เข้าง่าย B เข้าง่าย
Shock dart.
เออ
ลาทูลาทู mid market อ่า one default
Take flight.
มันชุบมันชุบมันไปชุบเลน่าเลย เราเล่นไซเยอะเกินนะเนี่ย
เออ
Reloading.
เป็นหมดเลยอะ
Not ready yet.
อะไรไม่อะไรไม่อะไรยื้อได้อยู่
Scanning ahead. Found them.
เฮ้ยกำแพงประตูอะกำแพงมันทะลุได้ ซ้าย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 สวะ
เฮ้ยเข้าหัวเฮีย
อีกตัวหนึ่ง
Last player standing.
No time no time
สวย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  อ๋อโอเคเหรอ
เออ เงียบว่ะ ผมเล่นขวา ผมล็อกขวาขาด
กูพอแล้วไอ้สัตว์กูไม่รอแล้ว
What's this? Here.
ซาวซาวซาว
Give me those back.
อุ้ยเข้าหัวเฮีย Heaven
Last player standing.
Joke's over. You're
เฮ้ย
คุยเอ้ยพ่อมึง ulti มายัดกู ใครทำให้มันมี ulti เนี่ย ธรรมดาพี่ map กัน map กัน
อืม
Switching sides.
They're just batteries. I may need a recharge.
บทแม่งจะแม่นนั่นก็แม่นเลยนะไอ้สัตว์
ไม่เฮียเสกทำบุญด้วยอะไรวะ โอ พี โดนไปร้อยสามห้าไม่ตายไอ้เฮียโดนตัวไม่ตายงงเลยพี่ <laughs> สงสัยโดนไหล ร้อยสามห้าเลยนะเว้ย โอ พี อ่ะ
อืม
แม่งไม่ตายเฉยจริงๆโดนโดนไหลแม่งควรจะแบบ ไปเลยนะ นี่แม่งเสือกแบบ
น่าติดขอบเปล่า
เออ
ขอบประตูอะ มุมนี้เลยสัตว์กูโดนบ่อย
<laughs> ผมเล่นเทเว่นให้พี่ต้องฟังเสียงว่ามันมาไม่มา
Scanning ahead.
ไปบีว่ะ
เพื่อนไม่ดู mid อีกแล้วเดี๋ยวก็โดนหลัง เฮ้ย mid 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 พี่พี่เติ้ลพี่เติ้ลพี่เติ้ลออกมาเล่น mid ออกมาเล่น mid ด่วนด่วนด่วน
อ่า
Healer down.
last one last one push push
Here. Here.
ต้นระวัง Reyna อยู่ใน smoke อยู่อยู่ใน
อยู่มิอยู่มิขวามิขวา
Deploying drone.
smoke
Here.
เฮียเฮียเฮีย Cypher เช็ค
อยู่อยู่
Cypher
อยู่นี่อยู่ในนี้ตัวนึง เอในเอตัวนึง
Here.
ที เอ วัน ที เอ วัน
เข้า
One enemy remaining.
เข้าแผ่นสไปแล้วเข้าแผ่นแล้ว
นาย
อ๋อเดี๋ยวแม่งตายก่อน เย้สกินอย่างสวย
Watch them run when lit by my sonar. That's when we
ใช่ พี่ดูต้นไม้ให้ผมได้ไหมทีเอ
เอมาเอมา เอมา
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห โอ้โหไม่โดนเลยสัตว์
Ooh.
Spike planted.
สวย
Neutralized.
เอาเรื่องจัดเดี๋ยวข้างนอกแล้ว ขวาสองตัวเลย
Bye.
เต็มข้อ
One enemy remaining.
There they are.
Reloading.
Reloading.
Oh, was that important?
เฮ้ย for me
If they try something.
ช็อกไอ เสียง mid สามิดสามิดสามิด
Camera taken.
แอร์หลังเลยเล่นหน้า
อุ้ยผมโดน
เอา ตายปะ
เจ็ดเคไม่ได้สไป ดาวสไปดาวสไปดาว
Spike down mid.
เอ้าเอาไปดาวเหรอ สวยสวย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันได้สไปไปแล้ว
ไปดักนู่นเลยไปดักนู่นเลยไปดักนู่นให้หน่อย
Here.
ฟินิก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 
เอาเลย
Here.
พี่ต้นพี่ต้นไปดักนู่นฟินิกฟินิกฟินิก
Here.
เอ้ยพี่นี่ กินตัวนึง
One enemy remaining.
เต็มข้ออ่ะ
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
ไป กูรอเลย
Oh.
หลังโอ้มันไม่เดิน
หวยเอ้ย
Me?
มาว่ะ
ไอ้เหี้ย กูลูดเกือบตายเย็ดเคดีมันยิงไม่โดนนะพี่
Outrun me? My ult's ready.
มันไม่ยอมเดิน มา
Enemies close.
เงียบว่ะ
มาเชื่อดิ <laughs> เดี๋ยวต้องมีคนหลุดแน่นั่นไงนั่นไง หลุดเลย มาแล้วอุ้ยวิ่งมาแล้วเออมาแต่ไกลเลย
อุ้ยพี่ พี่ยัดยัดยัดมันยัดมา ซาวทีซาวที
อืม
ยัดมิดว่ะ
You're nothing.
ไปหายิงได้อีกนะเราอะ มิดนะพี่ระวัง ผมเช็คจากมิดให้ เย้ พี่ต้นพี่ต้นเล่นนู่นนะผมเล่นนี่
Spike planted.
ผมเล่นหลังมันผมเดินดังเลยนะ
อ่า เช็คเช็ค
โอ้โอ้พ่อมึงพ่อมึง
No charges left.
เก๊โกอัลติเมทพี่
One enemy remaining.
Healer down.
เป็นคุยเลยล่ะเก๊โกอยู่ในไซต์
โอ้ยพี่ตึงเกินครับ ตึงมากครับตึงมากครับ
ขอบคุณครับ
มาแล้วได้เวลาเลิกออฟเลิกงามงามดีของผมแล้ว ไอ้เอาปืนไปเอาปืนไป
Match point.
ไปตายก่อนนะเดี๋ยวจะได้รู้มือ เฮ้ยมันจะเข้าสายเดิมตลอดเลยวะ
เอาเอา
อืมเจ็บคอ เหมือนไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแม่ง
เฮียเกโก้เจ็บเกโก้โรเกโก้โร สวยเลยหน้าตาย
เจ็บคอ พวกมันอยู่ข้างเองอะแหละเชื่อดิอยู่ข้างเองเลยแหละ มันไม่มาคนเดียวหรอกเนี่ยน่าดูทรงแล้ว
ใช่เหรอ
เออมันน่าจะมีนะเพราะว่ามันไม่น่าเดินมาคนเดียวหรอกมั้ง
พี่ไม่คิดจะเดินออกมาเช็คให้ผมมาบ้างเลยเหรอ่ะ
มีปะล่ะ
<laughs> พี่ก็ให้ผมเดินล่ามาคนเดียวเลยบีไปบีแล้วไปดิกูตบหลังวะกูตบแฟงมึงอ่ะ
ไม่มีไม่มี
มึงวิ่งไปดิ
One enemy remaining.
Give me those back.
เฮ้ยมันเปิดปีมันเปิดปี
ไอ้เหี้ยผม
จีครับจีจี ครับ
Defenders win.
ผมยืนนิ่งๆให้มันยิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยสติลปิดทีมไอ้สัตว์
หึ
มันด่าทีมมันไม่จริงๆคือวินตอนที่มันกันอ่ะมันควรจะได้เยอะมันไม่มันด่าทีมมันว่าไอ้ควาย
บอกว่า อ๋อ
จริงๆ